Let me show you my, my true color. It ain't your rainbow.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม IBoss TaluyGame นะครับ วันนี้มาตะลุยเกม เอ็น เอฟ ที ที่มีชื่อว่า Pirate King ครับ เกม Pirate King เนี้ยเปิดมาได้ประมาณเอ่อเกือบเดือนแล้วครับ เป็นแนว Click to Earn เช่นเดิมเลย ผมชอบแบบเกมแนวนี้อยู่แล้ว Click to Earn มันแบบซิ่งไง มันได้เงินง่ายดีแล้วมันเราไม่ต้องไปเสียเวลามากมายครับ มาดูถึงตัวเกมมันเลยดีกว่า อ่า อันนี้คือกล่องเงินกล่องทองครับ ก็เหมือนเอาไปสุ่มตัวครับ เหมือนสุ่มตัว อย่างกล่องเงินนะครับ ก็จะสุ่มตัวก็ common ตั้งแต่ common จนถึงอ่า legend มีทั้งหมด สี่ ระดับ common rare แล้วก็ super rare แล้วก็ legend นะครับ เกมนี้ ส่วนกล่องทองเนี่ยครับ ราคาก็จะแพงกว่ากว่าหน่อยนึงก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ common ครับ ก็จะได้ rare ขึ้นขึ้นไปเลย แล้วก็รวมถึงเปอร์เซ็นต์ก็จะดีขึ้นด้วยนั่นเองครับ มาถึงตัวเกมนะครับ เกมนี้ในการลงทุนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อย่างขั้นตอนแรกครับ ก็คือกล่องเงินนะครับ สองพันสามร้อยเก้า เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมให้คิดคิดให้ดูนะครับ แบบสดๆ ณ ณ เวลานี้เลย เป็น บี ยู เอส ดี นะครับ บี ยู เอส ดี ตกแล้วประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ ครับประมาณนี้ เอ่อ สองสามศูนย์เก้า ครับ ตกแล้วตัวละ หกสิบห้า ดอลนะครับ ตกแล้วตัวละ หกสิบห้า ดอลคือไอเหรียญตรงเนี้ยครับ ตัวเกมอ่ะ มันตอนนี้คือราคาเขาขึ้นมาจากตอนแรกครับ หกสิบ ดอลกล่องเงินนะครับ หกสิบ ดอลกล่องทอง เก้าสิบ ดอลครับ ตอนนี้น่าจะขึ้นมาอีก ห้า ดอลก็เป็นกล่องเงิน หกสิบห้า กล่องทอง เก้าสิบห้า นะครับ แล้ว rate อะครับ คือต่อให้เหรียญราคาตกไปเท่าไหร่ครับ ราคาเหรียญตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้น หรือถ้าเหรียญราคาขึ้น ราคาเหรียญพวกนี้ก็จะลดลง เหมือนเป็นระบบ Oracle นะครับ ก็คืออิงตามราคาเหรียญนั่นเองครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดให้ดูกล่องทองอีกกล่องหนึ่งนะครับ กล่องทอง สองเจ็ดหกสี่ ปึ๊บ สองเจ็ดหกสี่ อ่า กล่องทองตอนนี้ครับ มีช่วงโปรโมชั่นนะครับ ก็คือวันนี้น่าน่าจะเป็นวันนี้วันสุดท้ายหรือเปล่าครับ วันนี้วันสุดท้ายครับ ที่ที่ลดราคาอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ก็คือลดราคาอยู่ ก็คือคุ้มมากครับสำหรับกล่องทอง อ่ะ มาถึงตัวเกมเลยดีกว่า ตัวเกมเนี้ยครับ นี่ผมให้ดู อ่า นี่ครับตัวเกมก็คือเป็นแนว click to earn ครับ ก็คือเราแค่เข้าไปคลิกตามว่าเราจะไปตีอันไหนอันไหน เปอร์เซ็นต์มันก็จะต่างกันไป รวมถึงเงินที่เราจะได้ก็ต่างกันไป อย่างอันแรกครับ เปอร์เซ็นต์เราชนะ easy ก็คือเราชนะเรามีสิทธิ์ชนะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แพ้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสน้อยมาก ส่วนอันดับ normal นะครับ ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ ระดับ hard ก็คือ เรายี่สิบห้า ส่วนอืมเรายี่สิบห้าครับ โอกาสที่ ที่เราจะชนะ แล้วก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือโอกาสแพ้ แต่เหรียญคือเราจะได้มากขึ้นนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลยของระดับ Easy ส่วนมาระดับสุดท้ายนะครับ Challenger นะครับ ก็จะเรามีโอกาสชนะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ โหถือว่ายากมาก แต่คือเราได้เงินคือคุ้มมากครับ ก็ประมาณ ห้าถึงหก เท่าเลย เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู อ่ะ อันนี้มาถึงหน้าตัวละครผมก่อน นี่ครับ ตัวละครผมก็จะมีทั้งหมด เอส อาร์ มี Common มี R แล้วก็มี Legend ครับ ก็คือมีทุก อ่า มีทุกอย่างเลย มีทุกระดับเลย นั่นเองครับ แล้วก็มีถึง เลเวลนะครับ เกมนี้ก็มีเลเวล ยิ่งเลเวลมากขึ้น แล้วเราต้องอัพเลเวลขึ้นนะครับ เราก็จะมีสิทธิ์ที่จะแบบตีแล้วได้เงินเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ในการอัพเวลขึ้นเราก็ต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้คือเนี่ยครับ ผมไม่ได้อัพเพิ่มเลย มันจะอัพได้ต่อเมื่อ ยี่สิบ ขึ้น ยี่สิบเอ็ด อย่างนี้ สามสิบ ขึ้น สามสิบเอ็ด อย่างนี้ครับ ผมก็ไม่ได้อัพละ พอเท่านี้ สำหรับผมมันก็เยอะมากแล้ว มา มาตีให้ดู คือวันหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งเราจะตีได้สี่รอบ อ่า ผมตี easy ปั๊บ อ่า อันนี้คือผมชนะ เนี่ย มาถึงก็คลิกแค่นี้ เนี่ย แล้วผมก็จะได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ไอ้ หนึ่งจุดแปด ตรงเนี้ยคือเงินดอลนะครับ คือผมจะบอกให้เกมเนี้ยมันดีอย่าง คือแทบจะไม่มีใครมีเลย ตอนเนี้ย น้อยมากที่เราจะหาได้ คือเกมที่ถอนแล้วได้เหรียญเป็นเงินดอล แบบ คือถอนปุ๊บได้เป็นเงินดอลเลย คือเราชัวร์มาก คือต่อให้เหรียญราคามันจะขึ้นหรือ เออ หรือมันจะลงอ่ะ เราก็ยังได้เงินตาม บี ยู เอส ดี ครับ ก็คือราคาก็คงที่ อ่ะ เนี่ย อย่างผม ยี่สิบสอง ดอล ผมจะถอนพรุ่งนี้ราคามันจะตกเหรียญจะตกไปมากเลยก็ตาม ผมก็ยังได้ ยี่สิบสอง ดอล และระบบของตัวเกมดีมาก คือสามารถถอนได้ บี ยู เอส ดี ครับ หรือเราจะเอา พี เค ที ก็คือ พี เค ที ก็คือเหรียญในเกม เราจะถอนเหรียญในเกมไปเปิดตัวใหม่ก็ได้ หรือ หรือเราจะถอนเหรียญในเกมไปอัพเลเวลก็ได้ คือเราเหมือนเราไม่ต้องเสียอะไรแล้ว คือมันดีอย่างนี้ครับ ถ้าเราอยากจะใช้เงินก็ถอนแต่ บี ยู เอส ดี อยากจะเอาคืนทุนคืนทุนก็ถอนแต่ บี ยู เอส ดี วันๆก็สบายๆเข้ามาถอนเข้ามาถอนกดแป๊บๆ แล้วตัวเกมอะครับ ก็จะรีจะรีอ่ารีพลังให้เราทุกเจ็ดโมงนั่นเองครับ เหมือนคุณคุ้นหลายๆเกมนะ รีทุกเจ็ดโมงเนี่ย เนี่ยก็ตีปุ๊บ แค่เนี้ย อันนี้คือตัวของผม super rare มันก็ได้เยอะหน่อย หนึ่งจุดแปด ดอล แต่ถ้าขั้นต้นเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้ เดี๋ยวผมตีเสร็จก่อน ปุ๊บ ว่าลงทุนเนี่ยยังไง นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมลองดู ห้าสิบ ห้าสิบ ให้ ห้าสิบ ให้ดู อ่ะ เนี่ย แพ้ อันนี้คือผมแพ้ ผมแพ้ ผมก็จะไม่ได้อะไร ได้แค่ อี เอ็กซ์ พี ตีเสร็จผมก็ไปเปลี่ยนตัว อันนี้ตัว common อันนี้ตัว common ผมก็อัพเพิ่มมาเวลหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็น อ่า อัพเพิ่มมาระดับหนึ่งแล้วกัน ของผมก็จะอยู่ประมาณหนึ่งดอลแต่ common นะครับ ราคาจริง เอ่อ ที่จะได้ก็คือประมาณศูนย์ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ดอลนะครับ แล้ววันหนึ่งตีได้สี่รอบ ถ้ามูลถ้ามันชนะหมดก็คือจะตกได้ประมาณ สามถึงสี่ ดอล สาม ดอลกว่าๆ ประมาณนี้ อาร์ ไอ ต้องอยู่ที่เราสุ่มกล่องด้วย อย่างถ้าตัวเนี้ย ถ้าผมสุ่ม common แล้วผมสุ่มจากกล่องเงิน ใช่ไหม ประมาณ หกสิบห้า ดอล หกสิบห้า ดอล เดี๋ยวผมคิดให้ดูนะ หกสิบห้า ดอล อ่า ผมตีแล้วผมได้ประมาณสัก สาม ดอล คูณประมาณ ยี่สิบ วัน อาร์ ไอ อ่ะ จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง อ่า ประมาณ ประมาณ ยี่สิบสาม วันละ น่าประมาณ ยี่สิบสาม วันครับ ใน ศูนย์จุดเก้า เอ้ย ผมคิดผิดแป๊บนึงแป๊บนึง เอาใหม่ใหม่ อ่า ยี่สิบ เราจะได้ประมาณ สาม ดอลใช่ไหม สาม สาม ดอลคูณ ยี่สิบสาม ตกแล้วประมาณเนี่ยครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันสำหรับตัว common แต่ถ้าเรา เอ่อ ถ้าเราเปิดตัวเดียวครับ โอกาสมันก็คืนทุน เอ่อ ถ้าเรามาถึงเราได้ตัวเน่ามากเลย ได้ common เนี้ย มันก็คืนทุนยากหน่อย จะใช้เวลาเยอะหน่อยครับ เกมพวกเนี้ยคือเราต้องแบบถั่วครับเนี่ย ต้องเอาให้ระดับแบบมีระดับมากหน่อยอะไรเงี้ย แล้วดูอันนี้คือ rank อ่า rank R นะครับ ก็คือแรนั่นเอง อ่ะ ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดก็ได้แบบประมาณประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ มาถึง ศูนย์จุดเก้าห้า ดอล อันนี้ผมอัพเลเวลขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ เนี่ย วันๆก็ตีแค่เนี้ย คล้ายๆเกมที่ผมรีวิวมา อ่า อีกเกมหนึ่งอะครับ ที่ผมเพิ่งรีวิวมาเลย กดได้สี่ทีต่อวัน ต่อตัวเหมือนกัน อันนี้ก็กดได้สี่ที แล้วมัน คือเกมนี้มันซิ่งดีอะครับ มัน อันนี้คือไม่ได้ อันนี้คือได้แค่ อี เอ พี เกมมันซิ่งมากตัวที่มันได้เนี่ยแหละ โอ้โห บี ยู เอส ดี เดี๋ยวผมถอนให้ดูด้วย รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมถอนให้ดูด้วย นี่มาถึงตัว Legend แล้วกันเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยว่า Legend ได้ตัวละเท่าไหร่ Legend เนี่ย ถ้าเราเปิดกล่อง Silver ที่ผมให้ดู หกสิบห้า ดอลเมื่อกี้ ถ้าเปิดได้นะ ถ้ามาถึงเราเปิดได้ Legend นะ อาร์ ไอ จะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า วันเท่านั้นเอง ซิ่งมากครับ แต่ถ้าโหดวงโคตรดีอ่ะ ถ้า อันนี้ของผมเปิดกล่องทองนะ ตัว Legend เนี่ย ตอนนี้ผมก็เกือบคืนทุนละ อีกวันสองวันนะ ผมก็คืนทุนแล้ว เงินที่ผมลงไป นี่ครับ เล่นแบบไม่ต้องซีนะ เดี๋ยวผมกด hard normal ให้ดู นี่ผมชนะ normal โห ผมจัดเดี๋ยวดูว่า normal ได้เท่าไหร่ ได้สี่ดอลเท่ากับ เยอะโหเกือบสองเท่าเมื่อกี้ครับ ถือว่าเยอะมาก และดูวันนี้นะครับ ผมได้ทั้งหมดต่อรอบเนี่ย ผมได้ยี่สิบสามดอลอ่า เกมนี้นะครับ มี tax มี tax นะครับ อ่า tax จะเหลือศูนย์ต่อเมื่อผ่านไปแล้วเจ็ดวันนะครับ มา นี่นะครับ อันนี้ก็ นี่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมเคลมให้ดูเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ยี่สิบ ดอลยี่สิบ ดอลขึ้นเห็นไหมตอนผมมีสี่ตัวของผม ตอนนี้คือของผมชิลแล้ว แทบไม่ต้องทำอะไรมากแล้ว ถ้าใครจะสนใจที่จะมาลงทุนนะครับ เกมเนี้ย ตอนเนี้ยวันเนี้ยถ้าลงทุนอ่ะ ก็กล่องทองอ่ะ ผมว่าคุ้มมาก เพราะว่ากล่องทองมันมันลดราคาอยู่ แล้วถ้าเราเปิดยังไงเราเปิดได้ก็คือแรขึ้นไปใช่ไหม ตีไปสักแรเราตีได้วันละ ตีไปแบบ ตีไป สามจุดห้า ดอล สามจุดห้า ดอลตีไปโอกาส ยี่สิบห้า วัน อุ้ย ประมาณ ยี่สิบห้า วันเนี่ยละกันครับ ประมาณ ยี่สิบห้า วัน โอกาสเราตีแตก ถ้าเราได้แบบตัวกากสุดเลยนะ แต่ถ้าได้ super rare ขึ้นมา ผมจำได้ว่าประมาณ หนึ่ง ดอลหรือเท่าไหร่เนี่ย ขั้นแรก อ่ะ เราตีไป สี่ ดอลเดี๋ยวผมตีให้ดู เดี๋ยวผมตีให้ดู สี่ ดอลตีไปสัก สี่ ดอลคูณ อ่า คูณสัก ยี่สิบกว่าวัน ยี่สิบ วันคือเราเกือบคืนทุนละ มันจะรวมค่ากงค่าแก๊สเนี้ย มันก็เกือบคืนทุนละ ถือว่าซิ่งมากนะครับเกมนี้ แต่มันก็จะใช้เวลาหน่อยนึง แต่เราคือเราไม่ต้องกังวลอะไรมากกับราคาเหรียญเลยเกมนี้ ราคาเหรียญคือเราแทบมองมองมันแค่แบบเผินๆอะแค่แบบ เนี่ยดูดิ เพราะว่ากราฟอะมันก็มีให้เห็นนะครับว่าแบบราคาไม่ได้ลงไปมากเลยก็ เนี่ย เป็นแบบ sideway เลยครับ เนี่ย คือเราไม่ต้องกังวลเลยครับ ถึงราคาเหรียญ เราถอนเป็น BUSD แบบชิวๆวันวันต่อวันวันต่อวันเนี้ย ถ้าเรายังไม่มีเกมที่แบบถอนเงินแบบสามารถถอนเงินได้เป็นแบบ BUSD อย่างเงี้ย ก็ควรมีติดไม้ติดมือครับ อย่างของผมเนี่ยที่ผมเข้าผมก็อยากแบบเก็บเหรียญ BUSD ไปด้วยไปในตัวอย่างเงี้ย และเกมเนี้ยคือมันถอน BUSD ได้โดยตรงเลย ก็สะดวกสบายดีครับ ก็วิดีโอเนี้ยครับที่ผมทำนะครับ ก็เป็นการรีวิวเกมนะครับ ในเครือข่ายของ เอ็น เอฟ ที แล้วก็เป็นเกมที่ผมได้เล่นจริงๆ แล้วผมเป็นเกมที่มันเล่นแล้วมันได้เงินตรงๆครับ อย่างได้เงิน BUSD อย่างเงี้ย ผมก็เลยมาเลือกที่จะมารีวิวให้พวกท่านได้ดู แล้วทุกอย่างในการลงทุนนะครับ อยู่ที่ตัวท่านเองว่าท่านจะตัดสินใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เป็นเพียงแค่คนมารีวิวนะครับ ไม่ได้มาเชิญชวนให้มาลงทุนนั่นเองครับ รวมถึงเกมนี้นะครับ มัน มันเปิดมาได้ก็ น่าจะเดือนหนึ่งแล้วครับ น่าจะเกือบเดือนแล้ว ตัวเกมก็ยังอยู่ได้นะครับ ตัวตัวผมมองก็คือว่าดีครับ เป็นเกมน่าจะแรกๆเลยที่ถอนได้ BUSD อ่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมมาถอนให้ดูมา ปึ๊บ กดเสร็จปึ๊บ อ่าอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหน้ากล่องมันเลยบับ ปั๊บ นี่ผมถอนดูนะ ว่ามันถอนไวขนาดไหนจำดอลผมไว้นะครับร้อยสิบเก้าดอลเนี่ยผมถอนให้ดู สิบเก้าดอล ปึ๊บ กดแค่นั้นรอ เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าถอนไวขนาดไหน ร้อยสิบเก้าดอล ปึ๊บ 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 ผมต้องรอลิงรีมั้ง เดี๋ยวผมลองรีดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยเข้าแล้วครับ ไม่ถึงนาทีได้เลย <coughs> ไม่ถึงนาทีเลยครับ เข้าแล้ว เนี่ย ขึ้นมาแล้ว BUSD เนี่ยครับ ตัวเกมนี้ก็คือแบบเล่นง่ายๆเลย แค่กดแนว Click to Earn เรา คือเกมเนี้ยมันไม่เหมือนกับเกมที่แล้วก็คือเกมที่แล้วคือเรากด อ่า สมมุติเรากดบ่ายสาม คือพรุ่งนี้เราก็ต้องมากดบ่ายสาม แต่เกมเนี้ยต่อให้เรากดห้าโมงเย็น พรุ่งนี้มันก็รีให้เรา ตอนเจ็ดโมงเช้า เราก็มากดตอนสิบโมงใหม่ก็ได้ กดเที่ยงก็ได้ คือ คือมันดีตรงนี้แหละครับ แล้วรวมถึงได้ BUSD อย่างที่ผมเคลมให้ดูเลย หรือเราจะเลือกเป็นเหรียญในเกมก็ได้ เอามาเปิดตัวใหม่ อะไรก็ มันได้หมดเลยครับ แล้วถอนก็ไวมาก เมื่อกี้ผมถอนเลยไหม ไม่ถึงหนึ่งนาทีเข้าแล้ว สุดท้ายนี้ก็ ผมก็ เพียงอ่าเพียงมาแค่มารีวิวให้ดูนะครับสำหรับเกมนี้ก็ตัวผมได้เล่นแล้วก็มารีวิวให้ดูนั่นเอง ก็สุดท้ายนี้ก็ ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน ก็ทุกอย่างนะครับ เราอะงอกได้อย่างตามที่ผมบอกก็คืองอกอะงอกได้นะครับสำหรับทุกเกม แต่ควรเอาไว้คืนทุนก่อน สิ่งแรกเลย เราต้องเอาเงินอะเราคืนก่อน รักเกม รักเกมอะรักได้ครับ แต่ควรรักเงินตัวเองด้วย นั่นเองครับ ก็สุดท้ายนี้ก็บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ